สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Gamesครับ กับเกม Roblox ครับ กับตัวเกม ขี่รถตะลุยซอมบี้นะครับ เกมนี้ก็เล่นสนุกเพลินๆครับ แต่งรถเพลินดีนะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็แต่งรถตามงบของผมนะครับ ตอนนี้ก็จะพาไปให้ไกลที่สุดนะครับ ค่าคุณภาพก็ 2,300 นะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มบล็อกอีกหนึ่ง ให้เลขมันสวยนะครับ เอาสัก 3,000 ดีกว่าครับ นี่ครับ 3,000 นะครับ น้ำหนักก็ประมาณนี้ครับ 5,500 กิโลนะครับ ความเร็วที่ 195 นะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ ต้องค่อยๆขี่นะครับ เป็นรถที่ เร็วจริงๆนะครับ เร็วมากไปก็ไม่ดีนะครับ ก็ขี่ให้โดยเฉลี่ยประมาณสัก 100 ก็กำลังดีนะครับค่อยๆกดนะครับ พอเร็วไปมันจะควบคุมยากนะครับ แต่ว่ามันจะคล่องตัว นี่ก็ขี่ไปนะครับ อันไหนชนได้ก็ชนนะครับ อันไหนยิงได้เราก็ยิงนะครับ เพื่อลดเลือดนะครับ ตรงนู้นเราไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บวกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อันนี้จุดที่2นะครับ ผ่านแล้วนะครับ ทีนี้จุดที่3กดเมาส์ค้างไว้นะครับ ยิงออโต้เลยนะครับ ครับผม แล้วก็มาถึงจุดเติมน้ำมันนะครับ นี่ถึงจุดเติมน้ำมันแล้วนะครับ นี่เรามาถึงจุดเติมน้ำมันนะครับ ต่อไปนี่ครับ checkpoint ที่3นะครับ เงินขึ้นมา 15,000 แล้วนะครับ ต่อไปเป็นจุด point ที่4นะครับเราค่อยเล่นตรงนี้ค่อยๆไปหน่อยนะครับ เราอาจจะตกได้นะครับ นะครับ โอ้โห คันนั้นเขาขนของมาเยอะนะครับ แต่เราเน้นคล่องตัวนะครับ เราไม่ได้เน้นปั๊มเงินนะครับ ตอนนี้ นั่นเขาเล่นปั๊มเงินนะครับ เราไปแล้วนะครับผม แล้วก็มาจุดตรงนี้นะครับ จุดซ่อมนะครับ นี่คือจุดซ่อมรถนะครับ เห็นไหมครับ เลือดเต็มแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วมาถึงจุดนี้นะครับ อันนี้คือรถเราทำมาเพิ่มนะครับ ไปให้ไกลที่สุดนะครับ เท่าที่ไปได้นะครับ นี่คือจุด checkpoint ที่4นะครับ น่าจะ4นะครับผม ถ้าผิดก็ ขออภัยที่ไม่ได้ยิงนะครับ ส่วนข้างหน้าเป็นลูกศรป้ายหลอกนะครับ มันเป็นเหวนะครับ อย่าไปนะครับ มันเป็นป้ายหลอกเรานะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ จุดนี้จุดสำคัญนะครับ จุดเติมน้ำมันนะครับ ให้เราตั้งรถให้ตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยถอยหลัง ไปเก็บน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำมันให้เราเก็บ แล้วน้ำมันแล้วครับผม แล้วก็ไปต่อได้เลยครับ นี่ครับผม มาดูกันนะครับ นี่ครับผมไปเรื่อยนะครับนี่ครับ เราแต่งรถมาแล้วนะครับเป็นรถที่เน้นคล่องตัวเป็นหลักครับกระสุนยังเหลืออีก500นัดนะครับยังเหลืออีกเพียบนะครับ ตรงนี้ครับถ้าขับรถไวนะครับสามารถลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงดูนะครับ นี่7จุดไว้ที่5นะครับ เห็นไหมครับเงินเป็น 38,000 แล้วนะครับ ต่อไปเป็น checkpoint ไปไกลที่สุดนะครับรอบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ระวังเพนกวินด้วยนะครับ ถ้าเลือดน้อยนะครับโดนเพนกวินชนทีเลือดยุบเยอะมากนะครับ น้ำแข็งตรงนั้นทะลุได้นะครับระวังด้วยนะครับ มันจะมีทางแยกให้ไปซ้ายกับขวานะครับว่าจะไปทางไหนนะครับ ผมเลือกไปทางขวานะครับ ขี่ตกบันไดนะครับผม ก็จะเป็นงานหน่อยนะครับ ลืมไปครับว่าตรงนี้ต้องขับช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดูนะครับ โอเคนะครับกลับบ้าน คราวนี้ไปใหม่นะครับอันนี้ก็คือไปไกลอันนี้ ผมประมาทเองนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูใหม่ครับ อันนี้ก็รีบไปหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เราไปแบบประมาทนะครับ เหลิงไปหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ ช่วงแรกชนได้นะครับเพราะว่าเรามีจุดซ่อมรถอยู่แล้วนะครับ มีจุดขึ้นไปด้านบนนะครับ ถามว่าถ้าไปถึงจุดนั้นก็คือเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มาไกลที่สุดนะครับทำคลิปสั้นๆนะครับวันนี้นะครับ ถึงจุดเติมน้ำมันแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยวเข้าไปเติมเลยมันต้องเสียเวลากลับรถนะครับมันเลยใช้การถอยหลังดีกว่านะครับ ครับผมเพราะไม่งั้นก็หมุนรถมันจะช้านะครับ ไปนะครับ อันนี้จะไปช้าๆนะครับเมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยครับ จริงอันนี้เราต้องค่อยๆไปนะครับถึงจะดีนะ เพราะว่าซอมบี้น้อยกว่านะ ด้านซ้ายเป็นกล่องสมบัตินะครับเราจะไม่ไปเก็บนะครับ เดี๋ยวกลับรถยากนะครับ โอ้กำแพงแข็งมากนะครับ ถึงจุดช้อยนี่นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ตรงจุดนี้ผมยังไม่เคยส่งของนะครับนี่คือการส่งครั้งแรกนะครับ นี่ครับ ถ้าเราส่งของครบวันนี้นะครับมาเราก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูด่านต่อไปกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ต้องติดปืนเพิ่มนะครับรู้สึกว่าน่าจะต้องติดปืนเพิ่มนะครับ อ๋อ ยังไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดเรายัง อ๋อถ้าเรายังไม่ส่งของนี้ครบนะครับมันยังไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับ เป็นยังไงครับ วันนี้นี่มาจนถึงด่าน6เลยนะครับผม ต้องร้อยครบก่อนเพราะด่านต่อไปเปิดไม่ได้จนกว่าเราส่งของครบนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับมันกันเราไว้นะครับจนกว่าเราจะส่งของครบแล้วก็ของที่แต่งรถได้มากขึ้นนะครับ เป็นไงครับคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากจะให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับถ้าอยากรู้รถผมแต่งยังไงนะครับคันนี้เราสามารถมาดูได้นะครับ โดยการเซฟก่อนนะครับ จะเซฟทับนะครับผม เราจะเซฟทับนะครับเซฟทับคันไหนดีเซฟทับคันนี้แล้วกันครับ เราลบก่อนนะครับลบรถก่อน ลบก่อน แล้วก็นี่ครับเซฟนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปเลยครับผม นี่ครับ พอเซฟไปปุ๊บนะครับเราสามารถดูข้อมูลรถได้นะครับ รถที่ผมใส่ไปนะครับก็จะมี บล็อกกล่องเพิ่มนี่ครับ บล็อกหิน15บล็อกอันนี้บล็อกพยาบาล5นะครับนี้2นะครับหินนะครับผม มีโช้คสปริงสีฟ้า20ล้อ20นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกข้อมูลในการแต่งรถนะครับเห็นไหมครับเราก็แต่งได้ถ้าแต่งตามนี้ได้ก็สามารถไปได้ตามผมนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วอันนี้ก็จะลบให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะแต่งตามนะครับอันนี้เป็นบล็อกนะครับ ก่อนจากลานะครับ นี่ดูให้ดูโครงสร้างรถนะครับใครอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ นี่ครับ นี่คือกล่องส่วนตรงนี้คือถังน้ำมันนะครับผม อันนี้คือเครื่องยนต์สีฟ้านะครับนี่คือกระสุนนะครับ นี่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับนี่อันนี้ลบ เครื่องยนต์ออกนะครับส่วนนี้เป็นปืนนะครับ นี่ก็คือโครงสร้างรถของผมนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามก็ทำได้นะครับ เพราะว่าพ่วงนี่ครับทำตรงนี้เพื่อจะสั่งพ่วงให้ยาวได้นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ